ก่อนอื่นสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเฮ็ดกะเพราให้คะน้าหมูกรอบครับผม มาครับมา อันนี้เป็นน้ำทางร้านนะครับเด้อ ที่ปรุงไว้สำเร็จรูปครับผม มีขายครับ สั่งมาเลยครับผม อันนี้น้ำนี่ประเทศยังหมากไม้ใส่อย่างเดียวแซ่บครับผม มาลุยอยู่ที่ผัดครับผม ไปครับ ถิ่มลงไปครับ ปั๊บ น้ำนัวครับ น้ำแซ่บครับ คนครับผมพี่น้อง เงินขายยังครับ เงิน
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับนี่
อันนี้เฮ็ดเอง
ไอ้ขายจังไหนครับ ขายจังที่นี่
โลละ 600
ถุงละ 20 บาทขายบ่ครับ
ขาย
มื้ออื่นครับ พ้อกันครับผม ไป
สั่งได้ สั่งได้
ไปครับ ครับ หอมมือว่างครับ ไป
หอมหอม สูตรนี้
เพื่อนๆ หน้าตาครับผม จัดหนักจัดเต็มครับผม 3 สิ่งอาทิตย์แรกครับ เจอกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามนะครับผม สวัสดีเป็นทางการครับผม นะครับ เรื่องที่เขาเตรียมกันครับผม เข้าขนาดของไข่ดาวครับ มา ต่ออะไรครับ มา โอ้ย พี่น้องเลย อุ้ย ครับ
ไปอยู่นะ
ครับผม โอ้ย หมู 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 พี่น้องมา บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเด้อ น้องนะ ครับ